โต้ง โต้งมุมแดงก็มี1,500โต้ง รวบรวมมาครับ1,500ครับ มุมน้ำเงินมีไหมครับมุมน้ำเงินอาเดล
โอ้หน้าตาจิ้มลิ้มจ้ะ
ไม่มี ไม่มีหรือมีโต้ง อ๋อไม่มี ต่อจากคู่ แสงจันทร์กับอาเดลนะครับ ก็มาเบิกรวมเลยครับ
ของมวยหญิงซึ่งคู่แรกก็เห็นไปแล้วนะครับนะออกอาวุธนะครับสู้กันไม่ได้นะครับ โอ้ยเตะหนักไม่แพ้กันครับ นะยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆ
นะครับ ที่ไทยนี่ก็ อาจารย์วิเชียร จากโรงเรียนวังจระเข้ ก็จะฝากไปโต้กรรมการเอา
ใจสู้ใจสู้
การ
ตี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 ยาวๆยาวๆเข่ายาวๆ โอ้ ค้ำไว้ค้ำไว้ค้ำไว้ตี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  ตี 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 ตอนนี้ก็น้ำเงินนะครับออกอาวุธ นะได้บ่อยกว่านะครับแล้วก็เข้าเป้ามากกว่านะครับแดงก็จะมีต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 ี โอ้ เดี๋ยวตีเดี๋ยวตี ตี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 เอ้ย เอาตีตี ตีตีเออตีเดี๋ยวตีตีตี ตีเอาตี ตีตี ตีกัดฟันเดี๋ยวกัดฟันตี เออตี ตีเออตีตี ตีเออ ตี เดี๋ยวตี เดินเดินเดิน ตี เออตีตีตีเดี๋ยวตีเออ ตีเออ
มัน
โอ้
โอ้โหคู่รองชมที่สนุกจริงๆครับสนุกมากนะครับกรรมการ
สุดยอด
ลงคะแนนแล้วนะครับ ใบสุดท้ายครับ ถนนทองอิน โอ้โห
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ปลาใส่ครับแต่ก็สนุกมากครับสนุกมาก
นะ ชกนะครับไฟที่2นะแต่ว่าใจสู้มากนะครับจริงๆถ้าเกิดว่า
นะครับ ก็เป็นว่าอาเดลครับทีมงานจาก
ถ้าถอดเนี่ยนะครับยกแรก
กบินทร์บุรีนะครับ
นะยกแรกมีนี่มีอัดฉีดด้วยมีอัดฉีดด้วย
แต่คู่นี้ คู่นี้จะเป็นหน้าที่ของ
นะ
เพชรชานนท์
ฉีดด้วย
กระต่ายทองวอุดมชัย
สุดยอดมากสุดยอดมาก นี่นะครับ
นะครับแล้วก็ปานเพชรศิษย์วัดแหลมกับเพชรบ้านดอนศิษย์เจ้าสิงห์ทอง
นี่มีอัดฉีดมีอัดฉีด
นะครับใจเย็นหน่อยนะครับ
นะครับมีอัดฉีด สุดยอดมากสุดยอดมาก
เฮ้ยไปยุ่งกับเขาหนี
สุดยอดมากสุดยอดมากนะครับ
เล็กเล็ก
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม พี่เลี้ยงดูให้ด้วยครับพี่เลี้ยงดูให้ด้วยขอบคุณครับ สุดยอดสุดยอด
เก่ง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 
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่ได้ขยัน
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยมมากนะยอดเยี่ยมจริงๆโอ้สนุกสนุกนะครับ โอ้มันมากมันมากนะครับเชียร์สนุกเพราะว่านะเชียร์แล้วนะครับ
อย่าลืมนะครับ
นะสุดยอดมากสุดยอดจริงๆนะ
ได้นะครับได้อยู่ครับได้อยู่
โอ้สุดยอดสุดยอด
ลูกนี้ไป ฝั่งกระโน้นนะครับอย่าไปฝั่งโน้น
สุดยอดมากสุดยอดมาก ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เลย
พี่ให้รางวัล
ยอดใจสู้ยอดมากเลยก่อนนะ
ให้รางวัลนะครับโอเค
ถ่ายรูปให้หน่อยเมื่อกี้ให้อัดฉีดน้องไปแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
สู้ๆนะ โอเคครับ นะนี่นะครับ เซียนมวยนะครับที่อัดฉีดน้องนะครับ นะ นี่สุดยอดมากนี่
สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะเป็นกำลังใจให้น้องเป็นกำลังใจให้น้องนะครับสุดยอดมาก
ใจได้ใจสู้ได้สู้ได้สู้ได้ นี่แหละนักมวยคือต้องเรา
แจ๋วแจ๋ว
ที่ใจจริงๆ
ถูกฮะนะฝีมือนะครับอาจจะเป็นรองแต่ว่าสุดท้ายนะครับนะใช้หัวใจบี้หัวใจบท
นี่แหละ
นะ สองกำปั้นนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับนะเงินอัดฉีดนะครับสุดยอดมาก นะ
เสียดาย
นะ
ยกแรก
นี่นะฮะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะครับ นี่นะฝากไว้นะครับฝากติดตามผลงานนะครับนะเชื่อว่ามีไฟหน้าแล้วก็นะครับน้องจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะสุดยอดมาก นะต้องบอกว่าเป็นขวัญใจ
ลุงเชียร์จนค่อยแหงเลย
นะของ
สุดยอดสุดยอด
นะของแฟนนะครับนะของแฟนรอบเวที
ลุงเชียร์จนค่อยแหงเลยปล่อยเขายาวๆอย่างเดียว อีร่างน่ะมัน
นะ สุดยอด
เตะเป็นอย่างเดียว แต่เขาบ่
<laughs> พี่เลี้ยงเสื้อขาว
สุดยอดสุดยอด ติดแต่เรียนน้อย
นะครับนี่ นะครับก็จะมี
เนี่ยจ้ะ
นะแฟนมวยที่มาอัดฉีดนะครับแล้วก็
เวลาอยู่ไหนอยู่นนทองบ่
นะ
โอเคโอเคเดี๋ยว วันที่8เขาจะพวงไปไหม
อันนี้หนูไม่แน่ใจอะค่ะ
โอ้ขอภาพหน่อยขอภาพหน่อย
อันนี้หนูไม่แน่ใจอะค่ะ
นะ
วันที่8เขาจงพวงนี่ใกล้ๆเนี่ยเลยไปนี่หน่อยเดียว
สุดยอดมากนะครับ
ขอรูปหน่อยครับขอรูปหน่อยครับหันหน้าหน่อยสุดยอดสุดยอด
โอเค นะ นี่คือ
มาให้ลูกถ่ายรูปด้วย
นะครับกำลังใจที่ดีนะครับสำหรับนักมวยนะฮะนะมีแฟนบอลโทษทีมีแฟนมวยนะครับให้การสนับสนุน
อันนี้ FC มาทางนี้อ่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าสู้ด้วยหัวใจจริงๆนะครับนะสู้ด้วยหัวใจจริงๆนะครับนะ
สุดยอดสุดยอด ยอมใจยอมใจ
ผ่านมาได้ชนะมาได้นะครับด้วยหัวใจจริงๆ
อ๋ออันนี้อะไรสด